พวกเราเงียบหน่อยละกันจะได้ได้ยินเสียงเนาะ
พูดถึงความผูกพันกับพี่ไมเคิลแบบเป็นคู่ขวัญกันมาเป็นยังไง
คือ ตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่า มีพระประกาศอยู่
อ๋อ
จะเข้าไหมได้
ได้อยู่
คือถ้าถามถึงตอนนั้นนะคะก็ ร่วมงานกันน่ะพี่เด็กกว่าพี่โอ๋ไมเคิลเนี่ยประมาณ10ปีก็ตอนที่ทำงานร่วมกันเนี่ยก็เหมือนกับว่าพี่ก็เป็นเด็กน้อยเนาะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราก็ดู พี่เขาแบบว่าเวลาทำงานหรืออะไรด้วยแล้วก็ ความผูกพันเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราเริ่มมาด้วยกันน่ะเราประสบความสำเร็จมาพร้อมกัน แล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปคนละช่องแล้วก็ เหมือนกับก็มีภาระหน้าที่ต่างกันออกไปอะไรเงี้ยค่ะก็ มาวันนี้ก็รู้สึกว่าก็เสียใจเนาะที่บุคลากรท่านหนึ่งก็ ได้หายไปจากเราแล้วก็ถ้าเป็นไปได้จริงๆก็อยากจะให้ พี่เขาแบบอยู่ได้นานกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วินาทีแรกที่ทราบข่าวเนี่ยคือช็อกไหม
ก็เสียใจเพราะว่า พี่ไม่คิดว่าพี่โอ๋เนาะซึ่งแกเป็นคนร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกก็เป็นคนที่แบบ ค่อนข้างจะแบบ friendly คุยเก่งอะไรเงี้ยก็ แก จะตัดสินใจครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆที่ผ่านมาพี่นุ่นได้มีโอกาสคุยกับพี่โอ๋บ่อยไหมคะ
พี่แทบจะไม่ได้เจอเลยนะพี่ไม่ได้เจอพี่โอ๋มาเกือบ อืม มีเกือบ18ปีได้อะค่ะเพราะว่าตอนที่เราถ่าย
อืม
Missteen ด้วยกันแล้วก็เราแยกย้ายกันไปทำงานคนละช่องพี่อยู่ช่อง3
อืม
ส่วนพี่โอนี่ก็มีทั้งช่อง3ช่อง ตอนนั้นมีของ Exact ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ต่างคนต่างถ่ายเนาะเพราะว่างานเรายุ่งทั้งคู่อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า บางละครเนี่ยเราร่วมงานด้วยกันก็จะมีแบบว่ามาร่วมงานกันแล้วก็เจอกันทักทายกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้ได้มีโอกาส พูดอะไรกับพี่โอ๋ครั้งสุดท้ายไหมคะตอนที่เข้าไป
ได้บอกอะไรพี่โอ๋ไหมคะ
ก็
ด้านใน
จริงๆก็ไปลานะคะก็ลาแล้วก็ขอให้พี่เขาเนี่ย ไปสบายแล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วก็เมื่อกี้ก็คุยกับคุณแม่พี่โอ๋ก็ทักทายแล้วก็ อยากให้คุณแม่แบบหมดกังวลนะคะแล้วก็เราก็เท้าความถึงสมัยก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างน้อยก็คุยเล่นกับคุณแม่แล้วก็ทำให้คุณแม่ยิ้มได้บ้าง
อืม
พี่นุ่นได้เจอพี่โอ๋ครั้งสุดท้ายคือนานแค่ไหนอะคะ
18
18ปีที่แล้วใช่ค่ะ
18 ปีที่แล้ว ซึ่งได้มีการอัปเดตกัน
กันมาตลอด
คือเราไม่เราเนื่องจากว่าสายงานนะคะคือคนละช่อง ก็เลยเหมือนกับว่าแล้วเราตอนนั้นเราถ่ายละครจะแยกกันพี่โอเนี่ยเขาจะรุ่นโตกว่าพี่10 ปี
อืม
มีแค่เรื่องสองเรื่องมั้งที่เราได้กลับมาเจอกันแต่ว่าคนละ
เจอกัน
part คนละบทบาทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ที่ผ่านมาพอจะทราบไหมคะว่าพี่แกป่วยอะไรยังไง
พี่ไม่ได้ตามข่าวเลยเพราะว่าพี่ทำเรื่องเกี่ยวกับอาหารสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
ในมุมที่พี่อยู่เนี่ยเป็นมุมที่แบบเหมือน ผักออร์แกนิกมี
อืมอืม
สุขภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าพี่เขาบอกว่าเขาเป็นอะไรพี่ก็คงช่วยดูแลให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม มาถึงวันนี้อยากบอกอะไรกับคู่ขวัญของเราที่แบบโด่งดังกันมา
ก็จริงๆก็อยากจะให้พี่เขา ไม่ต้องกังวลอะไรอะนะคะแล้วก็ ตรงนี้เราก็ถือว่า เราได้ผ่านการใช้ชีวิตมา ก็ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะครึ่งหนึ่งของชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อยากจะ บอกพี่เขาว่า โรคที่พี่เขาเป็นเนี่ยก็สามารถมาเป็นอุทาหรณ์ให้หลายๆคนได้ตระหนักถึง ความอันตรายของโรคนี้แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครกำลังเป็นอยู่หรือมีแนวโน้มว่าจะเป็นก็ให้ขอความช่วยเหลือ อย่าเก็บไว้คนเดียวให้ครอบครัวช่วยให้เพื่อนช่วยให้หลายๆคนช่วยแล้วก็เราจะได้ผ่านไปด้วยกันได้
โอเคขอบคุณพี่นุ่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องอะไรนะคะตอนนั้นเล่นด้วยกันประมาณกี่พี่นุ่นอยากจะยืนในเสร็จนิดนึงก็ได้ค่ะเล่นด้วยกันประมาณกี่เรื่องนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยมีพ่อม่ายทีเด็ด
อ่าว่าดี
พี่โอมาแล้วก็รู้สึกละครเล่ห์เสน่หา จะเป็น2เรื่องของยูมาอันเนี้ยที่พี่โอมาเล่นใช่แล้วก็พี่ไม่ได้เจอเพราะว่าพี่โอไป
เล่นด้วยกัน
Exact แล้วก็ไปช่อง 7
อยู่คนละค่ายกันไปเลย
คนละค่ายตอนนั้นมันก็ยังแบ่งค่ายไม่มีแล้วก็พี่ยังไม่ได้เป็นนักแสดงอิสระค่ะ
ยังเซ็นสัญญากับช่อง
ใช่ใช่
ก็เลยแยกทางกันไป
เราก็ ต่างคนต่างไปพี่โอเขาจะไป7แล้วก็กลับมา3คือแกเป็นนักแสดงอิสระสมัยก่อน
อิสระไปได้ทุกช่อง
ใช่ใช่ส่วนพี่เป็นนักแสดงช่อง3ตอนนั้น
ตอนนั้นเขาแบบฮอตมากเลยนะ
ก็ พี่เขา
ไม่ทัน
เกิดใครเกิดไม่ทันจะไม่ทันยุคนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นพี่ก็เพิ่งจะ16
เออ
ที่พี่ดังอ่ะพี่16แต่พี่โอเนี่ยเขาโตกว่าพี่ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ใช่ตอนนั้นโตกว่ามากแล้วก็พี่ก็เป็นเด็กน้อยอ่ะไปกองไหนพี่ก็อยู่ไหนพี่ก็อยู่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราทำงานกันอ่ะพอเจอกันอีกทีก็ฮัลโหลได้คุยกันในช่วงที่เราเหมือนกับว่าคิวเจอกันใช่แล้วก็อย่างรายการที่ไปออกด้วยกันสมัยก่อนก็น่าจะเป็นของคุณวิทยวัฒน์
26 เออ 26 ตรงกันพอคุยกัน เออตี 10อะไรประมาณ
ตี 10อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีหลายๆหลายๆอันที่เราได้ออกด้วยกันแต่มันก็นานมาก footage ก็ไม่รู้จะมีใครเก็บไว้หรือเปล่า
พี่นุ่นถ่ายรูปกล้องนี้หน่อยครับ
เออ
โอเค
นี่หน่อยครับ
โอเค